สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้าอยู่ 3 เล่มนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ต้นเดือนนะคะ ราคาเบาๆค่ะ มาดูความยาวของมีดกันแต่ละเล่มนะคะ มาดูเล่มที่ 1 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดไม้พยุงใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่นะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ 11.7 นะคะ ใบกวนจะอยู่ที่ 2.7 สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6.8 นะคะ เป็นชุดไม้พยุงนะคะ พร้อมฝักนะคะ ถ้าเป็นงานสั่งนะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่ 2,500 นะคะ วันนี้จัดโปรให้อยู่ที่ 2,200 จะส่งฟรีนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหน แจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทร 0982709213 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ เล่มที่ 1 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ มาดูเล่มที่ 2 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมีดแร่นะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ใบกวนอยู่ที่ 1.7 สันหนาจะอยู่ที่ 5 มิล ด้ามจะอยู่ที่ 5.5 นะคะ น้ำหนักดีมากเลยนะคะ เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ เหมาะสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านนะคะ ที่ชอบทำกับข้าวนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกนะคะ ปกติถ้าเป็นงานสั่งจะอยู่ที่ 1,800 นะคะ วันนี้จัดโปรให้อยู่ที่ 1,400 จัดส่งฟรีนะคะ ก็จะมีที่ใส่เข็มขัดให้ทุกเล่มนะคะ รับแบบไหนสไตล์ไหนทักแชทเข้ามานะคะ หรือว่ามีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งมีดนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ เล่มสุดท้ายนะคะ เล่มที่ 3 ตัวนี้นะคะ ตัวเฉพาะใบมีดนะคะ จะยาวอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ ใบกวนจะอยู่ที่ 1.6 สันหนาจะอยู่ที่ 5 มิล ด้ามอยู่ที่ 5.5 นะคะ เป็นชุดไม้พยุงนะคะ วันนี้ปล่อยออกนะคะ อยู่ที่ 1,400 จะส่งฟรีนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางนะคะ จะมีค่าขนส่ง 100 จะเป็น 1,500 นะคะ ถ้าเป็นแบบโอนจะอยู่ที่ 1,400 ค่ะ ยาวรวมทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ รับทั้งหมด 3 เล่มนะคะ ลดได้อีกนะคะ ลูกค้าสนใจทั้ง 3 นะคะ หรือจะเอาไปฝากญาติพี่น้องหรือเพื่อนนะคะ ก่อนกลับบ้านสงกรานต์นะคะ รีบทักแชทเข้ามาเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ มีทางร้านเรานะคะ จะรับประกันตลอดการใช้งานไม่มีวันหมดอายุนะคะ งานหนักงานเบาใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะลองกระดาษให้นะคะ เล่มที่ 1 เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้ใช้งานหนักได้เลยนะคะ เพราะว่ามีดทางร้านเราจะเน้นใช้งานจริงอยู่แล้วนะคะ เราต้องดูน้ำหนักมีดด้วยนะคะ ว่าเหมาะใช้สำหรับงานด้านไหนนะคะ ถ้าตัวไหนที่ใช้งานหนักได้แม่ค้าก็จะบอกตามไลฟ์ทุกไลฟ์นะคะ เล่มที่ 1 นะคะ เปิดคมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ก่อนจะส่งนะคะ ก็จะเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ ก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ เล่มที่ 1 เล่มที่ 2 นะคะ จะเป็นมีดแร่แบบนี้นะคะ คมหวานเจี๊ยบเลยค่ะ ก็จะมีเล่มที่3นะคะ เล่มสุดท้ายนะคะ เป็นมีดเหน็บนะคะ แบบพกพาลูกค้าท่านใดที่ชอบเดินป่านะคะ หรือว่าไปพักแรมนะคะ เอาไว้ติดกระเป๋าได้นะคะ หรือว่าจะซื้อไปฝากญาติเพื่อน หรือว่าเอาไว้โชว์ก็ได้นะคะ งานจริงสวยนะคะ ตรงปกทุกเล่มค่ะ มีทั้งหมด3เล่มนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะทางร้านเราจะจัดโปรให้ลูกค้าทุกๆเดือนนะคะ เดือนละ 1-2 ครั้งนะคะ สนใจเล่มไหนนะคะรีบทักแชทเข้ามานะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีทั้งหมด3เล่มค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แม่ค้าจะโชว์ให้ดูทั้ง3เล่มนะคะ รับทั้งหมด3เล่มนะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ โทรเข้าหาแม่ค้าได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้มีดของช่างสันไปใช้แล้วนะคะ ทางร้านเราจะมีบริการหลังการขายนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ หรือว่ามีดไม่คมส่งกลับมาทางร้านให้ทางร้านทำให้ใหม่นะคะ ในกรณีมันแตกมันหักหรือว่าซ่อมไม่ได้ ทางร้านเปลี่ยนเล่มใหม่ให้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ